การที่นักศึกษาไปมีตัวตนอยู่ในนี้เนี่ย เหมือนมีชีวิตที่สอง นั่นเองนะคะ secondlife.com อวตารตรงนี้นะคะเป็นตัวละครของเรา ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเล่นโลกเสมือนสามมิตินะคะ ซึ่งมันเป็นสังคมออนไลน์คล้ายๆกับ ไฮไฟ Facebook Twitter หรือว่า MSN ที่เราเคยเล่นกัน แต่อันนั้นคือมันเป็นตัวหนังสืออย่างเดียวใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปเนี่ย เราไปคุยกับชาวบ้านเขาได้เลยนะคะ โปรแกรมนี้มีคนใช้ทั่วโลก 20 ล้านคน ทุกชาติทุกภาษานะคะ แล้วก็มีสถานที่อยู่เป็นหมื่นๆแห่ง เราสามารถเข้าไปมีตัวเราเนี่ย เดินเข้าไปในโลกเสมือนได้เป็นสามมิติ ตรงนี้อันนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่อยากเรียนภาษานะคะเขาจะมีคนเนี่ยเข้ามาเป็นอาจารย์เขาเรียกอาสาสมัครนะคะ แล้วก็คนที่กำลังฝึกเรียนเหมือนเราเนี่ยแหละ นะคะ เข้ามาคุยกันไม่ต้องกลัวแบบพูดผิดพูดถูกไม่เป็นไรตรงนี้ แล้วเขามีตารางบอกด้วยนะ เป็นสเกจดูบอกด้วยนะคะ ว่าวันเวลาไหนกี่โมงมีกิจกรรมอะไรนะคะ อันนี้เพื่อนเราเข้าไปหลายคนอาจารย์ต้อมอยู่ตรงนี้ละ นะคะ อันนี้ก็สำหรับฝึกเรียนภาษานะ เนี่ยเขาก็จะมาจัดกลุ่มเมาส์กันนะคะ
เพื่อให้พวกเราเรียนรู้ ขอใช้เวลา 45 นาที รับรู้ให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งดีๆที่เราต้องใช้รวมไปถึงไปใช้ที่สวีเดน เห็นอาจารย์คาดหวังว่าเราจะได้ไปใช้ที่สวีเดน นะฟังดีๆคาดหวัง